สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
มื้อนี้เขามาเฮ็ดหยังกันเนี่ย
มื้อนี้เฮามาหาปลาครับผมหาแนวกินหาแนวกิน
อันนี้อยู่นะ
แม่นหาแนวอยู่แนวกิน
เว้นว่างจากกองไทย
แม่นครับ
มาเบิ่งว่าไผสิได้ปลาอะไรตัวใหญ่กว่ากัน
ครับผม
ได้ได้เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าไผสิได้ปลาหน่อยปลาหลาย ลงทุนกับเบ็ดไปประมาณสามหมื่นกว่าบาท
ครับผม
สิได้ปลาจักโตบ่มื้อ อ่ะไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับไปครับ
ไปเบิ่งครับผม
ผ่านไป
เมื่อกี้กินเอากินเอา
แต่ละคนตกกัน
แนบแนบ ใส่
ใช้แหนบก็เหม็นนะพี่
ใส่เกือบ
ผู้เข้าแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขัน อุปกรณ์พร้อม คนเดียวสี่ตัว
กดลบ ตบเลย
ตัวนี้ตัวที่เจ็ดแล้วครับโอ้ย
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดแล้ว
ป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ตั้งแต่ตก ตั้งแต่ตกมามีตัวนี้ใหญ่สุดกับเพื่อน ตัวเบลเลอร์เลย <laughs> โอ้ใหญ่มาก จะกินหมดไหมเนี่ย
อ่า
ไม่หมดสิ
ไม่หมดนะ
ไม่
อ่าแล้วเอาห้องไปไหน
หมดสิ แค่นี้เอง เฮ้ย
ตัวนี้ตัวที่เจ็ดแล้วครับโอ้ย
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดแล้ว
ป้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ว่าตกเป็นยังไงเนี่ย
<laughs> ตัวที่เท่าไหร่คะ
ตอนนี้ตัวที่เก้าแล้วครับ
เมื่อกี้เจ็ด
แปดที่แปด
คล่องไหมครับ
ตัวละบาท
คล่องไหมครับ
<laughs>
อ่าพอดีพอดีต้มอยู่ครับ
เหรอ
อ่าคน คนใส่บ่ได้เว้าเอ้ยคนเว้าบ่ได้ใส่ครับคนใส่เขาบ่ได้เว้า
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ เมื่อยแอแล่ครับพี่น้อง
เออ เมื่อยหลาย
เป็นยังไง
หาปลา
บอกแล้วจะจื้อ
ม่วนหลาย
ได้จักโต
บน บนแต่แต่เหนื่อย
ให้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับผม
โตซ้ำไหน
ซ้ำนี่ครับ
อย่าลืมส่งวิดีโอมาเด้ออย่าลืมส่งวิดีโอเขาเขาต้องเอามาประชันกันลุงเด็กโจ
ครับผม อ่าครับผม
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่งประมาณเออนี่
ตัวนึง
เดี๋ยวไปเบิ่งครับผมครับ
สรุป สรุปผมได้หลายกระโมครับผมได้เกือบสิบโตครับ สุดยอดมือนี้เป็นแชมป์ครับ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวพอกันใหม่อีพีหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
ครับผม
สวัสดีครับ
ับ
ครับ